สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงเย็นนะครับ วันอังคารที่2มกราคมนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันอยู่นะครับผมก็เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดนะเพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อตอนบ่าย2 โมงที่ผ่านมานะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับก็อาจจะ กำลังเดินทางกับที่ทำงานนะครับบางท่านก็อาจจะยัง อยู่กับครอบครัวยังท่องเที่ยวอยู่นะครับตรงนี้นะครับผมก็เลยจะถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับปีใหม่นี้นะครับมีโชคมีชัยกันทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใดนะครับก็ขอให้สมดังที่ตั้งใจไว้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับในปีที่ผ่านมานะครับผมถ้ามีสิ่งใดนะครับ ที่ผมพูดไม่ดีนะครับหรือทำไม่ดีนะครับตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะครับก็ขอโทษขออภัยกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับก็เริ่มต้นใหม่นะครับรับโชครับสิ่งดีๆนะครับรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับผมก็หวังว่าช่อง 64 TV Channel นะครับแนวทางสูตรคำนวณนะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจหลายๆท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามช่องผมตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้นะครับ และหลายๆท่านที่รับชมคลิปแล้วไม่ได้กดข้ามโฆษณานะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ปีใหม่นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับโชคดีเนาะในปี 2567 นะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคมนี้นะครับ กดติดตามช่องผมไว้ดีๆเลยนะครับ ตัวเลขเด่นบนเด่นล่างนะครับมีมาฝากแน่นอนนะครับถึงแม้จะไม่ได้ลงหลายวันนะแต่ก็ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ ฟันล่างที่เลข9เนาะก็มาที่ในตำแหน่ง หลักหน่วยนะครับงวดนี้ ก็จะฟันให้ตัวเดียวอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนนะครับสูตรเก่าที่เข้านะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็จะมีสูตรวิ่งบน2ตัวที่เข้าอยู่นะครับสูตรนี้เนี่ย3 4ผมก็ไปเล็งแต่เลข3นะครับเลข4เนี่ยโอ้ไม่ได้มองสักเท่าไหร่นะผลปรากฏว่าเข้าที่เลข4นะในสูตรนี้นะครับ เข้าที่เลข4ในหลัก10หลักหน่วยนะครับมันออก5 4 4นะครับ เบิ้ลบนนะครับงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะครับหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะถูกแต่ก็มีหลายๆท่านที่อาจจะไม่ถูกนะมันออกเบิ้ลเนาะมันก็ยาก ที่จะถูกนะครับ สูตรนี้เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะว่าจะได้ตัวเลขอะไรนะครับวิธีการคำนวณนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับก็จะใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะบวก9คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1แต่สูตรนี้ก็ต้องบอกว่าเข้ายาวมาเกิน10งวดแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13งวดนะโอ้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับมาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับก็จะใช้ผลรางวัล 5 4 4นะครับ แล้ว2ตัวล่าง 8 9 8 9นะครับ ก็ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้5บวก4แล้วบวก9บวก9คงที่นะครับ5ในบวก4ได้9 9บวก9ได้18ได้เลข8ได้เลข9ในงวดวันที่17มกราคมนี้นะครับ มันจะออกตัวไหนนะระหว่าง8กับ9นะครับ ตรงนี้ข้อมูลผมก็ดูไว้อยู่นะครับ บอกได้เลยนะครับงวดนี้มีลุ้นแน่นอนทั้งเด่นบนทั้งเด่นล่างนะครับสูตรนี้ผ่านไปก่อนเดี๋ยวข้ามมาดูสูตรอื่นก่อนนะมันจะมีสูตร วิ่งบน เล่มนี้น่าจะมีสูตรเดียวเนาะเพราะตอนไปเที่ยวนะผมก็ไม่ได้พกเล่มนี้ไปด้วยนะครับ สมุดบางเล่มก็อยู่ที่บ้านนะครับ สูตรวิ่งบนอีกสูตรหนึ่งคือสูตร4 5นะครับสูตรนี้นี่มาทั้ง2ตัวนะครับสูตรนี้ นี่นะครับ สูตรนี้เข้าทั้งเลข4เข้าทั้งเลข5นะครับมันออก5 4 4เข้าหลักร้อยกับหลัก10หลักหน่วยเนาะ มาดูงวดใหม่นะครับงวดใหม่สูตรนี้ก็ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ ร้อยบนก็คือ เลข5นี่บวก นะครับเอา44เอา89ก่อนตั้งก่อนนะครับ ร้อยบวกหน่วย ดังนั้นก็จะได้เลข5บวกเลข4นะครับบวกแค่2หลักนี้นะ5บวก4ได้9ได้9ได้0นะครับได้9ได้0งวดใหม่นะครับ จะมาตัวไหน นะผมจดข้อมูลไว้ก่อนนะครับ วิ่งบนนะครับตอนแรกสูตรแรกนะมี8มี9สูตรนี้ได้9ได้0นะครับได้9ได้0ตัวเลขนะครับสองสูตรนี้ก็มีตัวเลข9ที่เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวที่จะมาไหมนะครับ ก็ ต้องรอดูนะครับในชุดสรุปนะครับ ส่วนสูตรนี้8990หลุดเนาะไม่เข้ามันออก5 5 4 4นะครับ5 4 4นี่ไม่เข้านะครับ01นี่ก็01นี่ก็หลุดนะครับไม่เข้า 5 4 4ก็ไม่เข้า 8 9นี่ก็ไม่เข้านะครับ5 5 4 4ก็ไม่เข้าก็หลุดไปหลายสูตรเหมือนกันนะครับ สูตรวิ่งบนในสูตรที่6นี้นะครับ5 4 4เข้าที่เลข5ตรงกลางนะครับแล้วก็เข้าเลข4ข้างหน้าอีก1ตัว แต่สูตรที่ยังเดินก็คือสูตรที่อยู่ข้างท้ายนี้เนาะ แต่มันก็เดินทั้ง2สูตรแต่มันหลุดไป1งวดนะสูตรแถวหน้านะครับ เอามาดูตัวเลขงวดใหม่สำหรับสูตรนี้ก็เอา5 4 4 8 9นะครับ เอาร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับบวก5คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1นะครับ ก็ร้อยบนหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับได้5บวก4บวกหน่วยล่างเลข9บวก5บวก5คงที่นะครับ5บวก4ได้9 9บวก9ได้18นะครับ18บวก5ได้23ได้3ได้4นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเลข4เลข5 3 4 4 5นะครับผมก็จะจดไว้ทั้ง2ฝั่งนะครับ มี3 4กับ4 5สูตรนี้มันจะชนที่เลข4นะครับแต่ก็ไม่รู้จะมาไหมนะเพราะงวดก่อนนะ มันเข้าอยู่นะ3 4ก็3 4 4 5ก็สวยอยู่เดี๋ยวผมต้องไปดูข้อมูลหลัก10หลักหน่วยหลักร้อย ให้เรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับว่าสูตรนี้ มันมีโอกาสที่จะมาไหมนะครับ สูตรเด่นบน สูตรง่ายๆก็มีแค่นี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นสูตรยากๆเดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีนะครับอันนี้คำนวณสูตรง่ายๆให้ดูก่อนเนาะ เลขที่น่าสนใจก็น่าจะมีอยู่2สูตรนี้นะครับนี่2สูตรนี้ ระหว่าง89กับ90ต้องลุ้นอีกทีนะว่า มันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะเพราะว่าเข้ามา13งวดติดแล้วนะสำหรับสูตรนี้นะครับนี่เข้ามาตั้งแต่605นะครับ จนถึงงวดล่าสุด นะครับ แล้วก็จะมีสูตร54อีก2สูตร2สูตรนี้ก็ได้เลข9เหมือนกันนะครับ นี่สูตรนี้ก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดนะครับงวดก่อนเข้าทั้ง2ตัวงวดนี้90นะครับ อ๋อก็ ข้อมูลเก่า สูตรง่ายๆก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ที่เหลือนะครับเดี๋ยวค่อยทยอยลงให้นะครับ ในวัน พรุ่งนี้ก็จะลงได้หลายสูตรอยู่นะครับวันนี้อาจจะมาช้านิดนึงเนาะ นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สุดท้ายก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับผมไม่ได้พูดคำเตือนเลยเนาะนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดวันที่17มกราคมก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกท่านเนาะนะครับงวดที่ผ่านมา ท่านใดไม่ถูกก็รอลุ้นงวดใหม่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ